นี่ ตัวที่มากสุดต้องเป็นตัวนี้ ตอบข้อหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้เริ่มต้นไม่ถูก ต้องเริ่มต้นคิดให้ถูกทาง ต่อมาข้อเก้ากับสิบ อันนี้เขาบอกว่าถ้าทิศทางเฮ้ยอันนี้เคยทำแล้วทำได้ไหมครับทิศทางจากขวามาซ้ายแปลว่า ทิศทางจากขวามาซ้ายแปลว่าอะไรครับ ใครแก่ใครอ่อน ฝั่งนี้ต้องแก่ถูกไหมฝั่งนี้ต้องอ่อนถูกไหมครับ มันจะทิศทางจากแก่ไปอ่อนถูกไหม แล้วก็โยงคู่เลยอันนี้เป็นกรดอันนี้เป็นเบส อันนี้เป็นกรดอันนี้เป็นเบสแล้วเราก็แทนค่าไปเอ้ยเอาไปเขียนต่อๆกัน เอช เอฟ เป็นกรด ที่แก่ไม่ใช่แล้วฝั่งนี้เป็นฝั่งอ่อนถูกไหมไม่ใช่แก่ F ลบเป็นเบสที่แก่กว่าน้ำโอเคข้อนี้ถูกถูกไหมครับเบสที่แก่กว่าน้ำเห็นไหม ถัดมาข้อสิบไดโปรติกไดแปลว่าแตกตัวสองครั้งถูกไหม งั้น แตกตัวครั้งแรกเท่าไหร่ครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งก็แตกตัวมาหมดเลย ศูนย์จุดหนึ่ง บวกครั้งที่สอง ครั้งที่สองแตกตัวแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เฮ้ยผิดจุด เอ๊ะเหมือนเรียนรอดอเลยผิดจุด ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า อ่า เขาถาม pH ครับ ก็ทำเป็น หนึ่งจุดสองห้า คูณสิบกำลังลบ ลบเท่าไหร่ ลบสองนั่นก็คือ pH เท่ากับ สองลบล็อก หนึ่งจุดสองห้า ล็อก หนึ่งจุดสองห้า รู้ยังว่าเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองห้า มาจากแปดส่วนเอ้ยมาจากสิบส่วนแปดล็อกสิบลบล็อกแปดล็อกสิบคือหนึ่งล็อกแปดคือ ฮะ เดี๋ยวให้คิด ศูนย์จุดเก้า เดี๋ยว พี่อยากให้เธอช่วยกันคิดก็ลบกันแล้วเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ หนึ่งจุดเก้า นั่นเอง ตอบข้อสี่ ได้ไหมครับ ข้อนี้มีใครทำไม่ได้บ้าง อ่ะต่อทีนี้มันทีนี้คำนวณเริ่มคำนวณล้วนๆแล้วไม่มีทฤษฎีมาเกี่ยวข้องเท่าไหร่แล้ว จนทันนะครับ ลบนะเพิ่มถัดมาข้อ จริงๆเดี๋ยวก่อนนะสิบเอ็ด สิบสองเดี๋ยวค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้ก็ได้ นะเพราะตอนนี้เรา น่าจะทำทันกันพอสมควร ชุดนี้มีกี่ข้อ ให้การบ้านก่อน การบ้าน ก่อนถึงไหนแล้ววันนี้ การบ้านเราทำไปถึงข้อเก้าใช่ไหมครับ ตอนนี้เราทำข้อสิบได้แล้ว สิบเอ็ดได้แล้วสิบสองได้แล้วสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าโอ้หมดเกลี้ยงเลย สามสิบสามเอ็ด โหทำได้หมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ่านี่ได้ทำสามยังได้ เค เอ แตกตัวได้อยู่ ได้อยู่ มันยังไม่มีปฏิกิริยาคือเราทำได้ถึงข้อที่ยังไม่มีปฏิกิริยาครับ อืมเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะ นี่ไง ทำได้ถึงข้อสี่สิบสองเลยครับ เพราะว่าพอข้อสี่สิบสามปั๊บมันเริ่ม มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเราเรียนถึง การแตกตัวยังไม่ถึงปฏิกิริยางั้นทำมาถึงข้อสี่สิบสองเลยไม่เยอะเนาะแค่สามสิบข้อแล้วมันง่ายไง เธอก็ทำมาปั๊บแล้วก็เช็คเฉลยข้างหลังแล้วพี่มาไล่ข้อที่เธอติดแล้วหลังจากพรุ่งนี้เราก็จะ ลุยจนจบน่าจะมันจบแน่นอนทันแน่นอนโอเคถึงอันนั้นเราจะไม่ต้องปล่อยเลทแล้วก็เที่ยงนิดๆก็ปล่อยแล้วตอนแรกกลัวไม่ทันเลยปล่อยเลท นะครับ โอเค